สวัสดีครับ YouTube แล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง ในเกม ROV นะครับผม วันนี้ก็อยู่เช่นเดิมนะครับ กับช่องนัททีวีนะครับผม วันนี้ผมก็มาเล่นตัว Mganga นะครับผม ตัวที่ เป็น เมดแล้วก็แบบว่า ตัวที่มันเป็นพิษหน่อยนะแล้วแบบว่าดูดเลือดได้ อย่างเนี้ยผู้ชม แล้ว อันติแรกคือ เราต้องตรงปักมันอ่ะ อันติแรกต้องไปโดนปักมัน อันติสามนี่มันจะเป็นพวก พิษมันจะกระจาย ต้องออก รองเท้ากันเวทก่อนเลย เริ่มแรกก็ออกรองเท้ากันเวทเลย โหนาตยามาตีชีพผมเยอะนี่ เนี่ยตีแป๊บเดียวอย่างเงี้ย ปึ๊บ จะเอาไหม first blood ผมได้ first blood พิษที่เราใส่อ่ะ เรา เนี่ยปึ๊บ เนี่ย ตายแล้ว ก็ตายเนี่ยตายแล้ว ถ้าพูดถึงมันผมว่ามันก็ดูดเลือดได้นะ อุ้ยคลิปนิก เจออะไรอยู่นะคลิปนิกอยู่ เอ้ยมันโชว์วาร์ปมันโชว์วาร์ป โชว์วาร์ปโชว์วาร์ปเหรอ เฮ้ยโอ้โหเข้ามันเลยอย่างเนี้ย
Defeated. An ally has been defeated.
อ๋อมันอุ้ย ว่าแล้ว
An enemy has been defeated. Double kill.
สวยไหมสวยสวยสวยได้อยู่
Been defeated.
ตอนที่หลังมันจะล็อกอ่ะเราอย่าไปตีมัน น่ะ มันจะไอ้นี่เว้ย เวลา ผม
An ally has been defeated. Bloodbath. Double kill. Defeated an enemy. Your team
แป๊บเดียวจะสิ้นปีแล้วอีกไม่กี่วันแล้ว โอ้ยเอายังไงครับเอายังไงเอาเนี่ยเวลามัน กิลเดอร์สวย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 
Ally has been defeated.
เฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยไฮยาเตะก่อน
Your tower has been destroyed. Double kill.
อ้าวกิลเดอร์ดูอะไรครับ
An ally has been defeated.
เฮ้ยเดี๋ยวต้องกลับบ้านก่อน ดูเลท
An enemy has been defeated.
อุ้ยสวยกิลเดอร์โอ้โห
An enemy has been defeated.
แย่งฟาร์มมัน
An ally has been defeated. Bloodbath. Double kill.
โมทอสมาโมทอสมา โอ้ยมันสับผมว่ะเฮ้ยเออโห
Enemy has been defeated.
โอ้ยโดนตีอลัม โหนายไฮเตะ
Your team has destroyed a tower.
ตีป้อมอย่างเดียวเลย
Enemy ultimate. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill. Triple kill. Shut down. Shut down. Enemy double kill.
อุ้ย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  โอ้ยโดนโดนโดน
An ally has been defeated. An
รีบจบเดี๋ยวของมันเกิดไว
ally has been defeated. An enemy has been defeated.
อุ้ยโดนอันตินาตยา โอ้
Enemy ultimate. An enemy has been defeated. Enemy double kill. Shut down. You have defeated an enemy. Ultimate.
ดันเลยทีนี้ครับดันเลยดันเลยนะครับโอ้โห
Team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
คีบไม่พอแล้วครับคีบไม่พอเอายังไงครับโอ้โหคีบไม่พอ
Ultimate.
ดันเลยทีนี้ครับ ดันเลยครับ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ชนะครับ โอ้โห ก็ฝากเพียงเท่านี้ละกัน ก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ว่าจะให้ผมเล่นเกมอะไรหรือทำอะไรก็ได้ครับ คอมเมนต์กันมาได้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมถ้าใครไม่ได้ไปไหนหรือ ไม่ได้ทำอะไรก็ อย่าลืมดูช่องผมด้วยนะครับ ผมได้เหรียญเงินเมดใครได้ครับ โอ้ให้ยาเตะได้ครับ หรือใคร เดี๋ยวดูไอ้โอ้ผมได้ตั้ง52ไฮยาเตะตั้งได้57ก็ถือว่าก็สูงอยู่ ก็สูงกว่ากันไฮยาเตะอีกผมเนี่ย ก็ ฝากเพียงเท่านี้ละกัน ก็ใครที่ติดตามช่องผมหรือ ใครคนที่ดูคอมใครที่ดูหรือ คนที่ดูอยู่ในตอนนี้ก็อย่าลืมกันนะครับ ผมขอ อะไรอย่างหนึ่งครับ ขอติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ